เจอกันยามเช้าพี่น้องกับคลิปนี้ก็ได้ มาเลาะไฮ่เลาะนาพี่น้อง เลาะไฮ่เลาะนา เลาะท่งเลาะท่าคือเก่าแหละ กับบรรยากาศยามเช้าๆ พี่น้อง ยามเช้าๆ ดวงอาทิตย์กำลังขึ้น นี่บรรยากาศพี่น้องเห็นแล้วก็โอ้ย สดชื่นเนาะ เห็นแล้วก็สดชื่น ก็เหมือนเดิมพี่น้อง คลิปนี้ก็ได้ มาเล่าสู่กันฟัง มาเล่าสู่กันฟังหลังจากที่เมื่อวานพี่น้อง เมื่อวานก็ว่าจะถ่ายคลิปให้พี่น้องได้ดูก็ โอ้ ฝนตกพี่น้องเอ้ย ฝนตก ข่าวก็เห็นเขาบอกว่าพายุอะไรนะ อะไรคากาซ่า อะไรซ่าซ่าอะไรนี่แหละ <laughs> เพิ่นว่ามันสิเข้ามาอีก 2-3 วัน แต่ก็ไม่รู้ยังไงเนาะ ไม่รู้จะเข้ามาหรือเปล่า ก็เตรียมตัวรับมือพี่น้อง เตรียมตัวรับมือสำหรับไอ้พายุที่จะเข้ามาในช่วงนี้ ปลายฝนต้นหนาว ก็เตรียมโตพี่น้อง สำหรับข้าวใครที่สวย ที่สูงก็เสี่ยงที่จะล้ม เสี่ยงที่จะล้ม เพราะฉะนั้นนี่แนวทางการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า เพื่อป้องกันข้าวล้มก็เหมือนที่ผมบอกพี่น้อง เหมือนที่ผมบอกก็คือขังน้ำไว้ ขังน้ำไว้ก่อน อย่าเพิ่งปล่อยออก อย่าเพิ่งปล่อยออก เพราะว่าถ้าปล่อยออกนี่ เวลาลมฝนมานี่ คือโดยเฉพาะปลายฝนต้นหนาวนี่ คือมันจะ ถามว่าฝนน่ะมันแฮงบ่ ฝนมันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่หรอกพี่น้อง แต่ทีเนี้ยเรื่องลมเนี่ยพี่น้อง เรื่องลมนี่มันสำคัญพี่น้อง เพราะฉะนั้นนี่ถ้าในบริเวณไหนที่นาเรานี่ น้ำแห้งนี่ หรือว่าน้ำน้อยนี่ เวลาลมพัดมา มันสิไม่มีอะไรมาพยุงต้นข้าวพี่น้อง เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเสี่ยงที่ข้าวจะล้ม เพราะฉะนั้นเนี่ยคือถ้าใครจะปล่อยน้ำในช่วงนี้ก็ชะลอก่อนพี่น้อง ชะลอก่อน ให้ขังน้ำไว้ก่อน เพื่อให้มันพยุงต้นข้าว เพื่อให้มันพยุงต้นข้าว คือตามหลักแล้วนี่คือ ไอ้หลักการที่ว่าจะปล่อยน้ำออกนี่ คือมันต้องดูสถานการณ์หน้างานคือว่านั่นแหละ ก็มี FC ก็คอมเมนต์เข้ามาถามคือกัน บอกว่าเราควรจะปล่อยน้ำช่วงไหนดี ก็มันแล้วแต่พื้นที่เนาะ บางพื้นที่ก็ไม่ได้ปล่อยน้ำเลย น้ำมันก็แห้งไปเองก็มี แต่บางพื้นที่นะปล่อยตั้งแต่ต้นปีจนถึงปลายปี ตอนนี้น้ำก็ยังไม่แห้ง เห็นบ่ เพราะฉะนั้นนี่ <coughs> การปล่อยน้ำในนาข้าวช่วงไหนดี มันจึงเป็นอะไรที่พูดยาก เป็นอะไรที่พูดยาก มันต้องดูหน้างาน สำคัญก็คือ <coughs> ถ้าจะปล่อยจริงๆ นะ อาจจะได้ลดผลกระทบเกี่ยวกับ เมล็ด ข้าวหรือว่ารวงข้าวนี่ก็คือ ถ้าเป็นไปได้เนาะก็ต้องปล่อยหลังจากที่ข้าวมัน ใส่น้ำนมแล้วมันเลยระยะน้ำนมแล้วพี่น้อง เพราะว่าข้าวนี่ ถ้ามันได้เลยระยะน้ำนมแล้วเนี่ย คือน้ำแห้งก็บ่มีปัญหาพี่น้องแล้วที่สำคัญก็คือ มันจะเก็บเกี่ยวง่ายพี่น้องมันสิเก็บเกี่ยวง่ายพร้อม เพราะฉะนั้นก็พิจารณาหน้างานเอาพี่น้องพิจารณาหน้างานเอา เนี่ยแบบนี้เนี่ยพี่น้อง เนี่ยยังไม่ได้ถอดรวงเลยนี่พี่น้อง บ่ทันได้ถอดห่วงเลยนี่ เห็นบ่ เริ่มแล้วเริ่มลม เห็นไหมเริ่มเป็นหลุมเป็นอันนี้แล้วเห็นบ่แต่ทั้งๆที่ฝนตกเมื่อวานเองนี่พี่น้อง ข้าวช่วงนี้ก็พี่น้องสังเกตเบิ่งเลยนี่ เนี่ยแบบนี้เนี่ยพี่น้อง มันจะล้มได้แบบนี้เนี่ย แนวไหนแนวใดก็ล้มแน่นอนถ้ามันได้โน้มไปแบบนี้แล้วเนี่ยแหละพี่น้อง เพราะฉะนั้นนี่ ข้าวนี่พี่น้องข้าวในช่วงนี้นี่ ถ้าของใครที่พอจะ ขังน้ำได้ก็ขังน้ำไปก่อนพี่น้องอย่าเพิ่งปล่อย ให้มันช่วยพยุง ข้าวก็กำลังพี่น้องข้าวนี่พี่น้องสังเกตดูเลยข้าวช่วงนี้นะเหมือนมันจะใบตั้งชูใบใช่ไหม เห็นบ่ พี่น้องสังเกตบ้างบ่ ข้าวช่วงนี้เนี่ยมันจะชูใบพี่น้อง เขาเรียกว่าระยะชูใบธงพี่น้องระยะชูใบธง ใบธงก็คือใบสำคัญเลยเด้พี่น้อง ใครที่ กลัวมันล้มหรือว่าจะตัดใบช่วงนี้ก็อย่าไปเฮ็ดมันพี่น้องเพราะว่าใบธงนี่สำคัญพี่น้อง ใบธงนี่คือสำคัญมากเลยนะเนี่ย ใบธงคือใบข้าวใบสุดท้ายใบข้าวใบสุดท้ายก่อนที่ข้าวจะถอดรวงอันนั้นแหละเขาเรียกว่าใบธง ใบธงนี่สำคัญเท่าไหร่ใบธงก็คือ เฮาสังเกตง่ายๆเลยพี่น้อง ข้าวนี่มันจะฮวงน้อยฮวงใหญ่ ข้าวมันจะเมล็ดสมบูรณ์หรือไม่สมบูรณ์เนี่ย สังเกตข้าวใบสุดท้ายก็คือใบธงพี่น้อง สังเกตข้าวใบสุดท้ายก็คือใบธงเนี่ย ถ้ามันใหญ่ถ้ามันสมบูรณ์ไม่เหลืองไม่ซีดอะไรพวกนี้ไม่เป็นโรคอะไรพวกนี้ไม่แหว่งไม่ขาดเนี่ย อันนั้นนะสมบูรณ์แน่นอนพี่น้องใบข้าว เพราะว่าใบธงเนี่ยมันเปรียบเสมือนห้องครัวห้องครัวสุดท้ายของข้าวนะพี่น้อง พี่น้องสังเกตเบิ่งเลย ไอ้ใบข้าวใบไหนใบธงไหนที่ เขาเรียกว่า มันยาวเกินมันเฟื้อเกินหรือไม่ก็มันได้รับผลกระทบมันเป็นโรคอะไรพวกเนี้ย ถ้าใบธงได้รับผลกระทบเนี่ย รวงข้าวเมล็ดข้าวก็ได้รับผลกระทบพี่น้องเพราะฉะนั้นนะสำคัญมากเลยนะใบธงเนี่ย คือแล้วอีกอย่างนี่ คือเวลาการสังเคราะห์แสง การสังเคราะห์แสงเพื่อที่จะผลิตอาหารเนี่ย ใบธงนี่แหละ ใบธงคือเป็นตัวหลักเลยพี่น้อง เป็นตัวหลักเลยนะ ณ ตอนที่ข้าวถอดรวงนะ คือใบธงจะเป็นตัวหลักเลย เพราะว่าใบธงจะเป็นใบที่อยู่สูงสุดพี่น้อง เป็นใบที่อยู่สูงสุด อยู่เหนือสุด ก็ใบข้าวมันก็มีหลายระดับนี่เห็นปะ ใบข้าวก็มีหลายระดับเห็นไหม ตั้งแต่ตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็ไล่ขึ้นมาตรงนี้ เห็นปะ แล้วก็ไล่ขึ้นมาตรงนี้ เห็นปะ แล้วก็ไล่ขึ้นมาตรงนี้ เห็นไหม เพราะฉะนั้นมันจึงมีหลายระดับ ใบธงมันคือใบสุดท้ายก่อนที่ข้าวจะถอดรวง มันจะชูขึ้นมาเหนือสุดเลย เหนือสุด เพื่อรับแสงแดด เพื่อรับแสงแดด เพื่อสังเคราะห์แสง เพราะฉะนั้นใบธงในช่วงที่ข้าวถอดรวงเนี่ยจะสำคัญมากพี่น้อง ถ้าว่ามันมีเหตุการณ์ที่สมมุติว่าข้าวล้ม สมมุติว่าข้าวล้มนะ ในช่วงที่กำลังถอดฮวงเนี่ย อะไรเกิดขึ้นพี่น้อง การสังเคราะห์แสง ใบทับถมกัน ใบธงทับถมกัน ใบธงจมน้ำ เห็นบ่ มีผลกระทบไหมพี่น้อง มีผลกระทบ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือผมถึงบอกว่าข้าวเนี่ยเฮ็ดแนวใดก็ได้ ทำยังไงก็ได้ คือพยายามอย่าให้ข้าวของเรานี่ล้มพี่น้อง ล้มในช่วงถอดรวง พยายามพี่น้อง เพราะว่ามันสำคัญในเรื่องของการสังเคราะห์แสงนี่แหละพี่น้อง แสงนี่สำคัญมากกับข้าวนาปีนี่ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าข้าวใครที่ล้มในช่วงที่กำลังถอดฮวงนี่ โอ้ย แบบนั้นนะพี่น้อง ข้าวเนี่ย พี่น้องสังเกตเบิ่งเลย ข้าวใครที่ล้ม หรือว่าบริเวณไหนที่มันล้มในช่วงที่กำลังถอดรวงเนี่ย ข้าวตรงนั้นจะไม่ค่อยเต็มพี่น้อง ข้าวฮวงนั่นเนี่ย จะเป็นเม็ดลีบ เม็ดดำ เม็ดด่าง พี่น้องสังเกตมาเลย ก็เนื่องด้วยอะไร ก็เนื่องด้วยการสังเคราะห์แสงนี่แหละพี่น้อง ระบบการสังเคราะห์แสง ระบบการหาอาหารพวกนี้แหละ มันหาบ่สมบูรณ์ มันหาได้ไม่เต็มที่นั่นแหละ แม่นบ่ เพราะฉะนั้นนี่ ถ้าสมมุติว่าข้าวมันจะล้มจริงๆนะ เฮาพยายามชะลอพี่น้อง ชะลอ ก็คือเหมือนที่ผมบอก คือแก้ปัญหาหน้างานในตอนนี้แหละ ก็คือโดยการขังน้ำไว้นี่พี่น้อง ขังน้ำไว้ อย่าเพิ่งปล่อยออกหลาย ขังไว้ให้มันพยุงต้นข้าวพี่น้อง ขังไว้ให้พยุงต้นข้าว บ่ให้มัน เพราะว่าต้นข้าวนี่พี่น้อง ต้นข้าวนี่มันเป็นต้นเล็ก ต้นเล็กแล้วต้นสูง มันเปรียบเสมือนเสา เปรียบเสมือนเสาโทรศัพท์ เสาโทรเลขนั่นแหละ มันสูงแกแดขึ้นมาแบบนั้นน่ะ ไอ้เสาโทรศัพท์ เสาโทรเลข มันยังมีเชือกดึงซ้ายขวาสามด้านแม่นบ่ล่ะ แต่ต้นข้าวมันไม่มีอะไรพยุงเลยพี่น้อง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องขังน้ำนี่แหละพี่น้อง พยุง เพื่อให้แก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อน มันช่วยได้พี่น้อง มันช่วยได้ แต่ถ้าจะให้มันล้มจริงๆเนี่ย คือต้องให้มันล้มในช่วงที่ ข้าวมันใส่เม็ดแล้วพี่น้อง ข้าวมันก็ใส่เลยระยะน้ำนมไปแล้ว แบบนั้นล้มก็ล้มไป มันถามว่าล้มตอนนั้นมีผลกระทบไหม มีผลกระทบเหมือนกันพี่น้อง แต่ว่ามีผลกระทบน้อย เพราะฉะนั้นเนี่ยการจะให้ข้าวล้ม หรือว่าการจะทำยังไงเพื่อที่จะชะลอไม่ให้ข้าวมันล้มช้าที่สุดเนี่ย ก็คือการขังน้ำนี่แหละพี่น้อง วิธีการที่แบบ บ้านๆ แล้วก็พื้นมาตรฐาน แล้วก็ลดต้นทุนที่สุดนั่นแหละ ก็คือการขังน้ำไว้ อย่าเพิ่งปล่อยพี่น้อง ก็เล่าสู่กันฟังพี่น้อง เล่าสู่กันฟังกับไอ้บรรยากาศพี่น้อง บรรยากาศ ท้องทุ่งนา มันก็มีประมาณนี้แหละพี่น้อง ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้พี่น้อง ประมาณนี้เล่าสู่กันฟัง เดี๋ยว พรุ่งนี้สาย เดี๋ยววันนี้สายๆ ก็เดี๋ยวจะเดินทางพี่น้อง เดินทางไปมุกดาหาร ก็คลิปนี้ก็อยู่ที่บุรีรัมย์ก่อน เดี๋ยวคลิปพรุ่งนี้ พรุ่งนี้นี่สิเจอกันอยู่มุกดาหารเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวจะถ่ายอัปเดตให้พี่น้องได้ดูได้ชมกัน กับแปลงนาที่มุกดาหาร ก็เที่ยวไปเที่ยวมาอยู่นี่แหละพี่น้อง ก็มาธุระแหน่ ก็มาจอบนาแหน่ เดือนหน้า ตุลาก็ มาอีกพี่น้อง ช่วงไอ้วันที่ 5 วันที่ 6 วันที่ 7 เนี่ย กลับไปมุกดาหารอาทิตย์หนึ่ง <laughs> แล้วก็กลับมาบุรีรัมย์อีก แล่นไปแล่นมาพี่น้อง มันยากนำธุระปะปังนี่แหละ ช่วงนี้ก็ได้โอกาสพี่น้องได้ถ่ายเอาบรรยากาศ ได้อัปเดตแปลงนาให้พี่น้องได้ดูได้ชมเพื่อเป็นแนวทางด้วยนะเนาะ สำหรับการทำข้าวนาปี โอเค ประมาณนี้ สวัสดีครับผม